ร้านนี้กำลังมาแรงค่ะ ร้านอาหารไทยโบราณที่หน้าตาแต่ละจานนำเสนอแบบใหม่ น่าสนใจและสร้างสรรค์เอามากๆ ที่นี่คือร้านสีสวาดมาดามตวงอยากปรบมือให้เชฟจริงๆ
มา
เพราะรังสรรค์เมนูออกมาได้ไม่เหมือนใคร มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์กล้าหยิบจับเอาศาสตร์การปรุงต่างๆ มาปรับให้เข้ากันกับอาหารไทยโบราณได้อย่างลงตัวเมนูจะมีตั้งแต่หมวดของกินเล่นต้มผัดยำแกงและของหวานของกินเล่นที่นี่สุดแสนครีเอทีฟอันนี้เลยค่ะทองม้วนปูซ่อนกลิ่นข้างล่างเป็นแป้งทองม้วนตรงกลางเป็นเนื้อปูยำมีกะทิขิงข่าแล้วก็
หนึ่ง
top ด้วยมะนาวนิ้วกับกลีบดอกดารสชาติมีความเค็มมันเผ็ดเล็กๆ
หลา
หน้าตาดูเหมือนสมัยใหม่แต่จริงๆบอกเลยว่าซ่อนไว้ด้วยรสชาติแบบไทยโบราณที่เราคุ้นเคยค่ะขนมครกหอยเชลล์ฮอกไกโดเกล็ดเล็ก ๆ ที่เห็นอยู่นี่คือกลีบของมะนาวนิ้วแล้วที่เห็นซอยเหมือนขิงนี่คือขมิ้นขาวค่ะยำหอยเชลล์มีความเปรี้ยวเค็มและมีกลิ่นของสมุนไพรอย่างขมิ้นขาวไทยโบราณจริงๆของกินเล่นอีกจานคือหมูกรอบแกงฮังเลกินคู่กับสับปะรดกระเทียมดองต้นหอมซอยและพริกบอกเลยว่าจานนี้เชฟคิดเก่งมากๆในศาสตร์ของอาหารฝรั่งเศสอันนี้เรียกว่า
ค่ะ
deconstructive เอาองค์ประกอบของอาหารในแต่ละจานมาแยกเสิร์ฟแบบใหม่ซึ่งทำให้ได้รสชาติรสสัมผัสของแต่ละองค์ประกอบแต่โดยรวมแล้วไม่มีความแตกต่างจากเมนูดั้งเดิมค่ะยำส้มโอกุ้งใช้ส้มโอแดงและขาวมีความโดดเด่นแตกต่างกันอันหนึ่งเด่นรสเปรี้ยวอีกอันหนึ่งเด่นด้วยความกรอบทำให้มีมิติสัมผัสในรสชาติเกิดความอร่อยเครื่องยำก็มีตะไคร้ซอยปลาป่นใบมะกรูดซอยเป็นยำผลไม้ที่ไม่ได้จี๊ดจ๊าดรสเบาๆแต่อร่อยจริงค่ะยำน้ำปลาเคี่ยวปลาดุกย่างเป็นเนื้อปลาดุกย่างกินคู่กับยำสะเดามีถั่วและสมุนไพรต่างๆจะใส่น้ำปลาหวานหรือบีบมะนาวก็ได้ค่ะและถ้าจะอร่อยยิ่งขึ้นจานนี้ต้องข้าวสวยเครื่องยำมีตั้งแต่ถั่วมะพร้าวคั่วมีพริกมีสมุนไพรรวมๆกันอยู่มันคือขั้นกว่าของน้ำปลาหวานสะเดาทั่วไปค่ะคอหมูย่างเส้นหมี่คลุกกะทิเผาน้ำพริกเผาออกเผ็ดน้อยหวานหวานเค็มๆแล้วก็มีคอหมูย่างกับกระเทียมเจียวที่เข้ากันมากๆมีผักให้กินแหนมแก้เลี่ยนค่ะส่วนอันนี้ปกติจะเคยได้กินแต่แกงเขียวหวานแกงแดงแต่นี่ก็คือแกงขาวเป็นแกงโบราณรสชาติมีความคล้ายๆกับหลนมันหอมกะทิมีความเปรี้ยวจากมะเขือเปรี้ยวลูกเล็กๆซึ่งเปรี้ยวมากเนื้อปลาเป็นปลาอินทรีค่ะ
ใส่ใจอนามัยของครอบครัวที่คุณรักล้างผักและผลไม้ด้วยคิงเซล่าเวกาอย่างมาดามตวงสิคะ
แกงคั่วปูสามชะชะครามชะครามแดงแล้วก็ใบชะพลูทอดมาเป็นแพเลยนำเสนอออกมาหน้าตาดีมากใบชะครามปกติหาได้ตามพวกจังหวัดที่มีสมุทรสมุทรทั้งหลายมีกลิ่นเหมือนทะเลเข้าเนื้อเลยเพราะว่าเขาอยู่ตามป่าชายเลนค่ะจานนี้หอมพริกแกงแกงคั่ว balance รสชาติด้วยเนื้อปูเกรดพรีเมียมมาเป็นก้อนๆเลยกระเพรากุ้งลายเสือเอไม่เห็นมีกระเพราเพราะเชฟเขาใช้กรรมวิธีเหมือนการทำซอสเพสโต้ของอิตาลีโดยใช้กะเพราของไทยแทนนำตัวซอสมาผัดกับกุ้งรสออกหวานนำเล็กๆเพราะกุ้งกินกับอะไรหวานๆมันก็เข้ากันมากค่ะร้านอื่นผัดผักรวมก็จะมีแบบคะน้าแครอทข้าวโพดอ่อนแต่ที่นี่ใช้ผักตามฤดูกาลดอกชมจันทร์ใบเหลียงซึ่งมาจากผังภาคใต้ดอกสโหนสามอย่างนี้ทั้งๆที่เรารู้จักมันแต่เราก็ไม่เคยเอามันผสมกันเลยกลายเป็นว่าจานนี้มันอร่อยมากมีกลิ่นหอมคั่วกระทะตวงอายุขนาดนี้ยังไม่เคยทานแบบนี้เลยเชฟสร้างสรรค์มากนับถือเลยค่ะไอศครีมน้ำตาลโตนดเสิร์ฟคู่กับขนมอินทนินขนมไทยโบราณมะพร้าวหอมถั่วตัดข้างบนเพิ่มความกรุบกรอบด้วยขนมดอกจอกอร่อยเลยค่ะเค็มๆมันๆหอมถั่วตัดกรานิต้าส้มฉุนปกติเราจะเห็นแค่แบบลอยแก้วแต่นี่เป็นการทำกรานิต้าเพิ่มรสสัมผัสใหม่ๆด้วยความเป็นเกล็ดน้ำแข็งค่ะชื่นใจมาก
ผัด กับ มา มีมะ
โดยรวมแล้วเมนูของร้านนี้ก็สมกับคำว่าสีสวาดชื่อของร้านจริง
มาก
ๆ ค่ะ เป็นร้านที่ใช้ชื่อแมวพันธุ์สีสวาด
แมวไทยโบราณ
ที่ไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือปัจจุบันก็ยังคงสวยงามมีสง่าราศีได้รับการยอมรับจากทั่วโลกเหมือนอาหารไทยที่ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัย
อ ก็ ที่
ก็มีความกลมกล่อมมีเสน่ห์พิถีพิถันยิ่งมาเจอกับความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของเชฟด้วย บอกเลยว่าห้ามพลาดร้านนี้สีสวาดค่ะ